เตารุ่นนี้อบถ่านได้ไวที่สุดและให้ไฟแรงแบบนี้นะครับ และเป็นเตาที่มีความแข็งแรงคงทนมากที่สุดนะครับ ผลิตด้วยผนังเตา 2 ชั้น กรุด้วยฉนวนกันความร้อน 1,400 องศา และที่สำคัญนะครับ เตารุ่นนี้สามารถถอดท่อความร้อนออกมาได้แบบนี้เลยนะครับ เราเริ่มจุดเตาแล้วนะครับ ตอนนี้ 4 โมง 50 นาที ผ่านไป 30 นาที เตาคายแก๊ส แก๊สติดไฟแล้วนะครับ นี่คายแก๊สเต็มที่ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ไฟโคตรแรง เอ้า ผมจะมาให้ดู ซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่จุดนี้เห็นไหม ไฟนี่แลบออกมาเต็มเลยนะครับ เห็นไหมเนี่ยครับ เตาที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในเวอร์ชั่น 10 ที่เราออกแบบมานะครับ ให้ไฟแรงสุดๆ อบถ่านได้เร็วที่สุด มีความคงทนมากที่สุดนะครับ เตาเวอร์ชัน10 รุ่นมืออาชีพ นี่ก็คือถ่านทั้งหมดเลยที่เราเทออกมาเนี่ยฮะกดหัวใจกดติดตามให้ช่อง DIY บ้านนอกไว้ได้เลยนะครับ